ครับ นอกจากปากกระจับแล้วหมอทำทรงอื่นอีกไหมตัดตรงๆมีไหมมีนะครับคนไข้ท่านนี้ของหมอเป็นคนไข้ที่บินมาจากไมอามี่นะครับแล้วก็มาผ่าตัดตกแต่งนะครับคนไข้ต้องบอกก่อนว่าประวัติคนไข้ของหมอรายเนี่ยคือ เคยฉีด ริมฝีปากบนล่างนะครับเป็นสไตล์ยุโรปอยู่แล้วนะครับบนล่างด้วยอาจจะเป็นสารบางชนิดแต่ไม่ใช่กลุ่มสารไบโอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเป็นสารกึ่งถาวรนะครับแต่บอกไม่ได้ว่าเป็นฟิลเลอร์ไหมนะครับแล้วคนไข้ก็เคยผ่าตัดแก้ไขมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็มีผังผืดตึงรั้งปากยังหนาอยู่แล้วก็ shape ยังไม่สวยนะครับคนไข้ก็ติดต่อหมอเข้ามาจุดประสงค์คืออยากให้ shape สวยขึ้นแก้ผังผืดนะครับแล้วก็เอาสารแปลกปลอมบางอย่างออกไปนะครับแต่ว่าอยากได้ทรงตรงๆเหมือนเดิมแล้วก็ให้สัดส่วนปากบนปากล่างที่เหมาะสมนะครับ เนี่ยนะครับเคสนี้หมอเองเนี่ยหมอลดความหนาเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือตัดแค่ตามสีขาวตรงนี้นะครับแต่ว่าตลบผิวหนังขึ้นไปเลาะผังผืดนะครับจริงๆปากเนี่ยมันเป็นรูปทรงสามมิตินะครับคือถ้าดูรูปอย่างเงี้ยอาจจะเหมือนเราตัดเล็กน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีตลบผิวหนังด้านบนผิวแล้วก็ผิวหนังส่วนริมฝีปากผิวหนังส่วนเยื่อบุเข้าไปเพื่อเลาะผังผืดนะครับแก้ผังผืดเดิมที่คุณหมอท่านเก่านะครับที่จากไมอามี่เนี่ยเคยทำไว้นะครับก็จะได้ทรงปากตรงๆอย่างนี้เป็นทรงยุโรปนะครับยังอวบหนาสวยนะครับซึ่งคนไข้คนไทยเนี่ยก็สามารถทำได้นะแต่ว่าเหมาะกับคนไข้บางคน เช่นคนไข้ตัวใหญ่ๆผิวสีหรือว่ามีแฟนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้หมอก็จะทำเป็นทรงตรงๆแบบยุโรปให้นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปพื้นฐานคนไข้คนเอเชียคนไทยเราเนี่ยควรจะมีโค้งมี curve เล็กน้อยก็จะสวยงามถ้าชอบแบบ natural หรือว่าถ้าชอบแบบแฟชั่นเลยก็จะเป็นกระจับก็จะดูเข้ากับใบหน้ามากกว่าการตัดตรงๆเนี่ยจริงๆไม่ได้ยุ่งยากครับการทำเป็นโค้งกระจับเนี่ยดูจะยุ่งยากมากกว่าแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนสูงกว่าตัดตรงๆแบบนี้เนี่ยหนึ่งง่ายสองภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างน้อยแต่ปัญหาคือไม่ค่อยเข้ากับรูปหน้าของคนไทยนะครับอันนี้คนไข้ก็มาตัดไหมก่อนกลับประเทศนะครับก็ลักษณะก็จะเป็นตรงๆอย่างนี้นะครับปากยังอวบหนาสวยงามนะครับบวมเพียงเล็กน้อยนะครับคนนี้ก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างหนึ่งได้รูปร่างที่สวยขึ้นได้สัดส่วนที่ดีขึ้นแก้ผังผืดตึงรั้งแล้วก็เลาะสารเหลวบางส่วนออกนะครับ